น้องวีจิลูกสาวหนุ่มศรราม ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมาก แต่งชุดไทยเป็นตัวแทนนักเรียนถือพานวันสุนทรภู่ เป็นภาพที่อบอวลไปด้วยความรักและความอบอุ่นจริงๆค่ะสำหรับโมเมนต์ล่าสุดของน้องวีจิ ลูกสาวคนเดียวของพระเอกรุ่นใหญ่หนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ที่วันนี้โตเป็นสาวน้อยวัย 6 ขวบ ก้าวเข้าสู่ชีวิตนักเรียนวัยประถมอย่างสดใส โดยปีนี้น้องวีจินั้นก็ได้เข้าโรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนดังของเมืองไทย ก่อนหน้านี้คุณพ่อศรรามนั้นไม่พลาดที่จะเก็บความประทับใจของลูกสาวในวันเปิดเทอม พร้อมทั้งโพสต์ภาพน้องวีจิในชุดนักเรียนแสนเรียบร้อยน่าเอ็นดู พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ชวนยิ้มว่า สาวเซนฟรังค่ะ เรียกเสียงเอ็นดูจากแฟนคลับได้แบบถล่มทลายเลยล่ะค่ะ และหากใครได้ติดตามพ่อหนุ่มอยู่ตลอด จะได้เห็นว่าคุณพ่อนั้นทุ่มเทให้กับลูกสาวเป็นอย่างดี ขับรถรับส่งลูกเองตลอดเกือบทุกวันน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดหนุ่มศรรามนั้นก็ได้ลงภาพความปลื้มใจที่น้องวีจินั้นได้เป็นตัวแทนนักเรียนป.1 แต่งชุดไทยถือพานวันสุนทรภู่พร้อมกับเขียนบอกเล่าเอาไว้ว่า เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์ ได้เป็นตัวแทนเชิญพานสูจิบัตรในกิจกรรมงานวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์นะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากหลายคนนั้นลงความเห็นเลยว่าน้องวีจินั้นยิ่งโตยิ่งสวยและมารยาทงามมากๆ เอ็นดูที่สุดเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ